อย่างดินหลงสามสิบวินาที อยากรู้อะไรคุยกันนะ สามสิบวินาทีดินหลงดินหลง
มาแต่เมื่อวานเรียบร้อยแล้วนี่มาเลยขับรถมาเองหรือว่ามารถบัสอ่ะ อ๋อรถมาเอง
พร้อมแล้วเอามือไขว้หลังไว้ อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ สวยไหม สวยไหม ประธานโทษครับท่านที่ยืนขึ้นคือท่านที่เป่ายิงชุบแล้ว รอบนี้ไม่อยากดูคนแพ้ ขอเชิญคนชนะยืนขึ้น แล้วมายืนเป็นวงกลมเหมือนเดิม
พี่เผือกทุกรอบ
มีไปที่อื่นมิวสิกมา
พร้อมเสมอ
เชิญไปเลยครับ วันนี้วันดีวันที่เป็นสุข ขอเสียงคนสวยหน่อยนะ เหมือนไม่รู้ตัว
เอาแค่ไปเผื่อกูหาที่โต๊ะไม่ได้แล้ว
เอา สุดทิศ สุดทิศ สองคนครับคุยกันทำความรู้จักกันสามสิบวินาทีครับ เรื่องของ สุดทิศ สุดทิศ ตอนนี้เนี่ยสองคนเนี่ยให้ทำความรู้จักกันละ ผมจะให้สองคนที่อยู่คู่กันตอนนี้เป็นทีมเดียวกัน ต่อไปนี้เราจะทำการแข่งขันเป็นเขาเรียกว่าเป่ายิงฉุบเป็นทีมเราจะไปหาคู่ต่อสู้ครับอีกสองคนครับจับให้ได้สี่คนหันหน้าหากันเลยครับสี่คนนะ เชิญครับเชิญครับ สองคนที่คู่กันตอนแรกคือทีมเดียวกันจะต้องต่อสู้กับอีกสองคน นั่นหมายความว่าคนสองคนที่เป็นคู่กันนั้นจะต้องเป่าออกมาแล้วเหมือนกันเด๊ะๆถ้าไม่เหมือนกันแพ้ทันที เราจะเป่าเป็นทีมคือวันหนึ่งสองสามครับทั้งคู่ออกมาจะต้องเหมือนกัน ทีมไหนแพ้แพ้ทั้งทีม คุยกันก่อนได้เลยครับคุยกันก่อนเลยครับ แม่ปากจอจมูกปากจอหูปากจอจมูกครับ มีการล้วงความลับครับ
ถูกหวยพี่
สุดมิตร เราจะเป่ากันจนแพ้ชนะนะครับ หาคนแพ้คนชนะให้ได้ ท่านั้นเอามือไขว้หลัง อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ผู้ที่แพ้เยอะ เรียนเชิญผู้ที่แพ้ครับ เชิญผู้ที่แพ้
เป่าให้แพ้ชนะ
เชิญผู้ที่แพ้เชิญผู้ เชิญผู้ที่แพ้ครับ แพ้แพ้แพ้เอาจะแพ้ชนะ เชิญเชิญเชิญ ต่อไปนี้ อะไรคู่นั้นยังไม่เอานะ ผู้ที่แพ้กรุณาไปเป็นคู่เต้นแบบเป็นคู่ไม่ใช่เต้นคนเดียวเหมือนจีบสาวในผับอะไรอย่างเงี้ยเออ นกหวีดปี๊บกลับไปนั่งที่เดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนที่นกหวีดปี๊บกลับไปนั่งที่เดิมได้เลยแต่ขอเป็นคู่ดูลีลาเป็นคู่ music มา เป็นคู่นกหวีดปี๊บก็กลับไปนั่งแค่นั้นเอง ผมจะดูว่า
เอาละครับ คนสนุกกับเพลงนี้กันได้ ก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่ามันเป็นเพลงอะไร เราก็หมดแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วงั้นเราก็
คู่นี้ลีลาดีกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน คู่นี้ลีลาดีกลับไปก่อนกลับไปก่อน
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
คู่นี้ลีลาดีกลับไปก่อน
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
คู่นี้ลีลาดีกลับไปก่อนกลับไปก่อนคู่นี้ลีลาดี
บางคนเขาก็เรียก บางคนเขาก็เรียกสกา
คู่นี้ลีลาดีกลับไปก่อน
ฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่า
เหมือนแม่บ้านสา